สองนัด สองแต้ม และแมตช์นี้เล่นในบ้าน รูปเกมนักเตะเล่นอย่างไรบ้างครับเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ในมุมมองผมคือก็ยังไม่พอใจยังไม่พอใจในทีมตัวเองหนึ่งด้วยด้วยด้วยเราเวลาซ้อมน้อยจริงๆบอกเลยว่าประมาณไม่สิบกว่าวันที่มาทำทีมที่ตรังเนี่ยแต่ว่ารู้สึกอึดอัดอะแต่ว่าเด็กจริงๆมันน่าจะมีดีมากกว่านี้และผมคิดว่าเด็กเราอะต้องดีกว่านี้ด้วยนะรอขอเวลาอีกสักสองแมตช์แมตช์ที่สามแมตช์ที่สี่รับรองจะดีกว่านี้แน่นอนฝากแฟนตรังไม่ต้องห่วงนะจะค่อยปรับค่อยจูนนะช่วงนี้แค่แรงไม่ได้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าไม่แรงไม่ถึง
อยากให้พูดอะไรเกี่ยวกับบอลใต้นะครับในการมาสัมผัสแล้วเป็นโค้ชแล้วรู้สึกอะไรบ้างกับบอลใต้ครับ
รู้สึกว่า ตั้งแต่แรกแล้วนะบอกเลยว่าบอลใต้เป็นลีกที่ โซนที่เล่นยากที่สุดนะแต่เวลาไปอยู่โซนแชมเปี้ยนลีกและสู้เขาไม่ได้ผมไม่ได้ว่านะ มันเป็นการ โซนใต้เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากจริงๆในเฉพาะโซนใต้นะครับพอไปเยือนแชมเปี้ยนลีกหรืออะไรอาจจะเป็นคลาสฟุตบอลที่สู้เขาไม่ได้เพราะบอลใต้ใช้บอลโยนใช้ร่างกายปะทะแข็งแกร่งโยนเพราะหนึ่งสภาพอากาศสภาพสนามต้องใช้บอลโยนพอบอลโยนเสร็จปุ๊บ ไปเจอบอลเคาะระดับแชมเปี้ยนลีกก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นรองนิดๆนะแต่จริงๆผมบอกว่าเลย ถ้าใครมาสัมผัสโซนใต้จริงๆบอกว่าไม่ง่ายเหมือนผมผ่านมาทุกอย่างแล้วผ่านทั้งท่าเรือผ่านทั้งมหาลัยโลกทั้งอะไร เล่นง่ายกว่าโซนใต้เยอะอันนี้รู้สึกว่ายากมากยากมากเลยครับ
ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับผมสุดท้ายเลย
ก็ฝาก แฟนตรัง เอฟ ซี นะครับขอใจอดใจรอแป๊บนึงนะ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ผมขออีก สองสาม แมตช์รับรองทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางขออดใจรอแป๊บเดียวขอบคุณมากครับ
ครับ